ผู้ใหญ่บ้านเล่นกล้องเก่ง ใครมีลูกชาย สวัสดีครับ เรามีต่างชาติมาเล่นด้วยไม่ได้นะคะผิดกฎครับผม ใจเต้นนะ <laughs> ทีมไหนก็ไม่ใจเต้นเท่าทีมนี้ ไม่รู้จะเชียร์ใครดี
โอเคครับนี้นะ แข็งแรงทั้งสามทีมครับ คุณไปนะครับเมืองยากครับ
อีกคลิปหนึ่งนะครับผม
ดีกุ๊กมากครับนี่
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยอยากเก็บภาพให้เด็กๆเยอะๆครับเนี่ย
นะฮะ ระวังน้ำมนต์นะฮะ เป็นซับครับ ออกครับ พี่ภพครับ กับรองเท้าใหม่ของเธอนะฮะ เวนอม พี่ซันทุ่มข้างไป ตั้นโคก ยังได้อยู่ อุ้ย อัดเข้าไป พี่ภพ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นๆ ลูกบอกกัน พบไม่เป็นไร ลูกไม่เป็นไร ออกครับ หมูพีออกไป พบใจเย็นลูก เอซัน พบระวังลูก
อ้าวปากทักทายไปก่อนครับปากทักทายไปก่อนแล้ว
ไม่มีใครนะคะตรงนี้ พี่ใจเย็นนะ ดี อุ้ย
อ่ะเดี๋ยวเราลูกมาถ่ายรูปลูกมา
อ่ามีการประท้วงครับขอประท้วงครับเพราะว่าน้ำบนหล่อมากขึ้นเกินไปครับ
เอ็มซี ถ่ายรูปให้หน่อย อ่ะมาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับใครเป็นโกเนี่ย เฮ้ยใครเป็นโกบ้าง
เยี่ยมครับ
โอ้โห
สู้ครับสวัสดีครับโอ้ยไม่ดีเลยค่ะ จะต้องเชียร์ที่ไหนพี่กัน
แล้วรอแล้วรอแล้วรอ
นี่แน่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไร
อ่ะขอบคุณ
มาแล้วฮะ พี่เวียก็เริ่มมาแล้วนะครับ ยาวยาวโอ้โหย เฮ้ยเฮ้ย ค่อยยังชั่วปะโถอ่า
คู่ต่อไปนะครับเด็กนรกยกทีมกับผู้ใหญ่ตุ้ยนะครับ
ตัน หาพบ พบโอ้ย พบใจเย็นๆลูกพบใจเย็นๆ
ทั้งสองทีมก็จะชิง
พบ
กันเข้ารอบสาย
ไปให้ตั้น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 พี่ตั้นพี่พี่โอ้ย โอ้โหโว้โว้ มาแล้ว พี่พบเอาบอลลงไปหาพี่พี่อีกรอบพัวโอ้ยไม่ถนัดนะคะ อารมณ์กระโดดเหนือพื้นประมาณสามเซนก็จะกลัวความสูงไป อันนี้คือได้แล้วครับผมหอไอเฟลก็ได้ครับตอนนี้นี่นี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โหน้องเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามารถชนพี่ตั้นได้ ขออีกขออีกขออีกเพื่อนๆจะได้ลงมา มาแล้วพี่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 ตั้นทีทีพี่ตั้นโอ้โหพี่ซัดเลย อุ้ย อีภพระวังอีภพอีภพ ใจเย็นอีภพ ครับโอ้ยอีกลูกอีกลูกไม่ได้นะ นี่ไงนี่ไงพี่อาร์ม พี่เคน โดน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  พบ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 โค้ชบอกพบพบพบอีกแล้ว ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้ ใจเย็นๆพบพนศเธอ เธอเธอเธอฉันอยากให้เธอเล่นอย่างมีสตินี่ใช่ไหมคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนเกลียดนะคะพบพนศนะคะ หัวอุ้ย อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่พี่พบเอาใหม่พี่พบเอาใหม่ พบ อือหือพบใจเย็น เฮ้ย พบใจเย็นๆขอโทษครับ ขอโทษนะเพื่อน ไม่เป็นไรดรีมไม่เป็นไรขอโทษค่ะสมบัติการบอกนะคะอยากชนะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยจับฉลากนะคะรอบนี้
เป็นรอบหกทีมนะครับปักธงชัยศรีนรงค์พบ
ไม่ให้อะไรด้วยเอา เออ เราเป็นกันซะอย่างเงี้ย <laughs> ไปไปไป พระเอกของแม่ โดนไปอีกหนึ่งดอก เฮ้ยอุ้ย ตันเหนือเกินไปตัน เตะเธอลูก ออกซะ มาไปเกินขอลูกเดียวขอลูกเดียวลูก ดีตัน เฮ้ยอย่าเล่นยากอุ้ย ระวังลูกระวังระวังระวัง ซิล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 ออกไปเยี่ยม ซันซัน อุ้ยว่าแล้วเชียว เอาไหมลูกเอาไหมเอาไหม เดินเลยลูกเดิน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  ไปเลยไประวังระวังสารทำอีกแล้ว เยี่ยม หุยตาอีกแล้ว หุย ระวังลูกระวังระวัง